โอ้ ต้ม ដីវាក្លៀកទៅណោះ เพาะโคลน อ๋อ 2 ថ្ងៃហើយ តិចទៀត
อันตรายเลย
โอ้ เอาสุดยอดเลย เอง
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
แจ๋ว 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 โอ้ แน่นอน แน่นอน ปะ โอ้ นี่ตันแรงเนาะ ไอ้เตรเนาะ โอ้ นี่โล่งเลยเนาะ จะได้เนาะ ครับ เดินทางคนทำงาน ครับผม
គេនោះថាភើ អូស្រីមកភើស្រី នេះវត្តបាក់ថាអូភើទេ មកចេះញ៉ៃគេ ទៅនោះ ទៅមើលគេនោះ ដើរទៅមើលនោះមក ទៅមើលប្រាំង នេះទៅមើលប្រាំង ឲ្យទៅមើលប្រាំង
អាលេងភើនោះកើតហ៊ីងទៀត
มันก็ได้ โอ้ ตันเมียน
โชเฟอร์ โชเฟอร์ หนูตรา โชเฟอร์อะไร
โชเฟอร์ โชเฟอร์
บัดดีบอน ไปอยู่มัน บัด
ยังไม่นอนสักชั่วโมงเลย
โอ้ แน่นอนเหรอ โอ้โห
យកកដាលគិតមានប្រមាណ យកកដាលមកនេះ មួយសងត្រែង
จะหลับในอยู่แล้ว
จะหลับในแล้ว
ไปได้กระเทือโม
สะโพกทำเคยตัวถือกาเวือด
โอ้ ผมบ้านบอกการีมัน
อ๋อ
มันมีเวลาวันนี้วันเดียว พรุ่งนี้ก็ไม่มีใครทำแล้ว
จ้า กระดาษวันที่
กระดาษปีใบแผ่น
โอ้ โชเฟอร์โต มีเวลาแค่วันนี้วันเดียว พรุ่งนี้ก็จางหายหมด
ก็เลยย่อยรุยตะเลยเถอะ
ต่างคนต่างละลายหายตัวหมดพรุ่งนี้
ครับ โอ้ แค่สนี่แค่เพลงนี่โต๊ะ มันลิกเต้สนี่ ท่วมดอก เย้ย ดีแล้ว ดีแล้ว โอ้ สะพอทำไมเจ็บจิว ตอนที่ 2 ก็การได้มาดูการพัฒนานะครับ ถนนสายนี้นะครับ กลางหมู่บ้านพันษีของเราครับ หมู่ที่ 5 ก็มาติดตามรับชมกันต่อ
ไปดิ เวีย รำไรเวีย ไป និយាយតាមវា និយាយតាមអុយ
โอ้ กำ